ของฝากจากไทยแลนด์ มีกบเอฟ ปลารสนาแหลม ปลาแดดเดียว แต่บ่แม่นดอกแปดแดดพุ่นล่ะ <laughs> ฝนมันตก แล้วก็ปลาร้าปลาแดกปลาแดกบอง สูตรยายไลจ้า นี่สองถุงเลย แยกเป็นถุงเป็นถุงเป็นแพ็ค นี่ในนี้มีสามในนี้มีสี่ปลาหลดปลาแห้งปลา กบ กบย่างจ้า เพราะว่าฝนมันตกมันไม่มีแดด นี่ละจ้า แล้วก็อีกในตู้เย็นอีกหลายเติบปลาแห้ง อันนี้คือสิ้นมื้อนี้ ส่วนหนึ่งก็อยู่ในตู้เย็นแล้วหลายเติบเลย Go to มาเก๊าของฝากจากไทยแลนด์ปลาตัวงามๆช่วงเฮ็ดปลานี่นะแดดแดดมี แต่ว่ามื้อนี้อะหลายมื้อมานี่มันบ่มีแดดก็เลยได้ย่างกบกบได้แพ็คเดียว ยอมกินนะอีพ่อนะ เพราะว่ามันไม่มีแดด ได้ไปหานี่ละโลนึงก็ได้ประมาณส่ำนี้ละ แห้งแล้วก็ได้ถุงเดียวแพ็คเดียว ปลารสนี่ก็ทอนทอนไว้ได้สองถุง ปลารสได้สองถุงจ้า แต่ปลาแห้งได้หลายเติบเลย แล้วก็ปลาแดกปลาร้านี่ก็นี่ละได้สองถุง กินได้โดนเติบ เนี่ยจ้า ทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมส่งจ้า เตรียมถ้าแซ่บเลยแต่ว่าปลานี่เค็มก็อย่าว่าเด้อเพราะว่าปลามันน่ะนี่ อาจจะเค็มมั้ง <laughs> เรียบร้อยของฝากจากไทยแลนด์ กบมีถุงเดียวยอมกินเด้อกินคนละขาคนละหัวเด้อ โอเค